โอเค ครับแบงค์อยากให้พูดถึงโอกาสของตัวเองในการลงสนามในช่วงครึ่งหลังของเมื่อวานนะครับ
อ๋อครับ ก็ขอขอบคุณโค้ชครับที่ให้โอกาสให้ผมได้ลงเล่นในช่วงครึ่งหลังของเกมที่แล้วครับผมก็ทำให้เต็มที่ที่สุดในทุกๆนัดอยู่แล้วครับผม
ครับส่วนตัวคิดว่ามีอะไรที่ต้องปรับครับ
ผมว่าก็มีหลายอย่างครับ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะถามโค้ชถามสตาฟโค้ชทุกๆคนอยู่ครับว่าข้อเสียของผมคืออะไรข้อดีของผมคืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้ปรับกันต่อไปครับ
ครับผมสภาพร่างกายของตัวเองตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ตอนนี้ผมว่าร่างกายผมก็โอเคครับ ก็กลับมาฟิตสมบูรณ์ แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ100%มาก เพราะว่าเราก็มีการกักตัวกันด้วยอะไรเงี้ย ทุกๆคนนะครับ ผมว่า
ครับพูดถึงสถานการณ์ของทีมนะครับที่ต้องการชัยชนะอีก2เกมนับจากนี้ครับ
ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดอยู่แล้วครับ แล้วก็ผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นยังไง มันก็อีกส่วนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าพวกเราก็ทำเต็มที่ทุกคนอยู่แล้วครับ
ครับเป้าหมายของตัวเองครับในเกมต่อไปครับที่จะเจอกับ UAE แบงค์ได้ตั้ง เป้าหมายส่วนตัวอะไรไว้บ้างครับในการแบบมีชื่อเป็น23คนหรือว่าโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยครับ
ก็ผมก็อยากมีชื่อเป็น 23 คนครับ แล้วก็ถ้าได้ลงได้เล่นก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ แล้วก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
ครับผมฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับที่ส่งใจเชียร์มาถึง UAE ครับ
ครับ ก็ ช่วยส่งกำลังใจกันมาเยอะนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม